สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รวย Channel สำหรับคลิปนี้จะเป็นสูตรปักหลักหน่วยบนแบบสามตัว เป็นสูตรเดินดีที่ผมจะมาคำนวณ ไว้ชมกันสำหรับ แนวทางงวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถิติ หลักหน่วยสูตรนี้ครับ สิบเอ็ด งวดติดนะครับงวดที่ สิบเอ็ด ที่ผ่านมาครับสำหรับสูตรนี้คำนวณได้ เก้า สี่ เจ็ด ดีที่หลักหน่วยครับผลออก สามศูนย์เก้า นะครับ ซึ่งในคลิปนี้ครับพร้อมกับ สูตร หลักหน่วยแบบห้าตัวและยาวสูตรนี้ ยังเข้าอยู่นะครับดิ่นห้าตัวที่หลักหน่วยครับ งวดที่ผ่านมาครับ ทำได้ หก หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า ครับศูนย์ทำได้ หก หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แบบห้าตัวที่หลักหน่วยครับเลขออก สามศูนย์เก้า เกมนี้ผมจะมาให้ดูสองสูตรนะครับสูตรแบบสามตัวกับสูตรห้าตัวดินหลักหน่วยครับก็จะเทียบชนให้ดูกันนะครับ เลขที่มาหลักหน่วยคือเลขเก้าครับสำหรับสูตรนี้ ยังเดินดีอยู่นะครับติดห้าตัวที่หลักหน่วยครับ ส่วนอันนี้จะเป็นสูตร แบบสามตัวดินที่หลักหน่วยและยาว เดินมาแล้วสิบเอ็ดงวดติดนะครับ ในงวดแรกครับสูตรนี้ทำได้แปด สาม หก ดินที่หลักหน่วยครับทำได้แปด สาม หก เลขที่มาหลักหน่วยคือเลขสามงวด ในงวดแรกครับออกแปด หก สามสูตรได้แปด สาม หกเนาะก็มาเรื่องสามตัวเลยครับ เลขที่มาหลักหน่วยคือเลขสามครับนี่คืองวดแรกที่สูตรเริ่มเดิน นะครับ ต่อมาครับงวดที่สองครับ ทำได้เก้า สี่ เจ็ด ผลออกสองศูนย์เก้าเลขที่มาหลักหน่วยเลขเก้าครับ งวดที่สามครับสำหรับศูนย์ได้เก้า สี่ เจ็ดออกเจ็ด เจ็ด เก้า เลขที่มาหลักหน่วยเลขเก้าครับ ส่วนเลขเจ็ดมาที่หลักสิบ งวดที่สี่ครับ ติดมาสองตัวเลยครับ เลขที่มาหลักหน่วยเลขศูนย์ผลออกเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับ งวดที่ห้าครับศูนย์ทำให้เก้า สี่ เจ็ดผลออกสาม เจ็ด เจ็ดเลขที่มาหลักหน่วยเลขเจ็ด ต่อมางวดที่หกครับศูนย์ได้สี่ เก้า สองออกแปด เก้า สี่เลขที่มาหลักหน่วยเลขสี่ ส่วนเก้ามาที่หลักสิบนะครับ งวดต่อมางวดที่เจ็ด ทำได้ห้าศูนย์สามออกห้าหกสาม ห้ามาหลักร้อยส่วนเลขสามมาที่หลักหน่วยครับ แต่ศูนย์นี้จะนี่ไม่หลักหน่วยครับ งวดที่แปดครับเด่นเก้า สี่ เจ็ดออกหก แปด เจ็ดเลขที่มาหลักหน่วยเลขเจ็ด งวดที่เก้า สูตรนี้ทำได้เก้าอ่าทำได้เจ็ดสองห้าครับออกสองสองเจ็ด ก็มาสองตัวเลยครับเลขที่มาหลักหน่วยคือเลขเจ็ดส่วนเลขสองมาที่ หลักสิบกับหลักร้อยนะครับ แต่สูตรนี้ก็ยังมีมาที่หลักหน่วยครับ ถูกเป็นเก้างวดงวดต่อมางวดที่สิบทำได้สามแปดหนึ่งงวดสิบก็มาถึงสองตัวเลยครับสามกับแปด มาดูกันเลยครับงวดนั้นออกสามแปดเลขที่เข้าหลักหน่วยเลขแปด นะครับ ถูกเป็นสิบงวด งวดที่สิบ เอ็ดที่ผ่านมาครับงวดที่แล้วผมเน้นไปที่เลขเจ็ดเนาะ มีสูตร ดินสิบหน่วยครับงวดที่แล้วดินเจ็ดกับเก้าครับ ดินเจ็ดกับเก้าเนาะจะมีสูตร ที่เข้าดีมาที่สิบหน่วยครับสูตรอันนั้น เข้ามา ยี่สิบงวดเลยนะครับ สูตรที่ได้เจ็ดกับเก้าสูตรนั้นผมลงไว้แล้วนะครับใครตามอยู่ก็ย้อนไปดูกันได้แต่ว่าในคลิปนี้ อ่าจะเป็นสูตรหลักหน่วยครับปักหลักหน่วยครับดินสามตัวนะครับสูตรนี้เดินมาแล้วสิบเอ็ดงวดครับ นี่คือ งวดที่สิบเอ็ดนะครับคำนวณได้เก้าสี่เจ็ดผลออกสามศูนย์เก้า สูตรดินสิบหน่วยงวดที่แล้วก็ได้เจ็ดกับเก้าเนาะ อาจจะมีหลักหน่วยตัวเดียวงวดที่แล้วได้เก้าครับ สูตรหลักหน่วยตัวเดียวนะสูตรที่เข้าเก้าลงมาให้แล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบสามตัวที่หลักหน่วยครับ ซี ดี ก็เดินมาต่อเนื่องสิบเอ็ดงวดติดงวดนี้จะเป็นงวดที่สิบสองครับ ซึ่งในคลิปนี้ครับผมก็จะคำนวณให้ดูนะตั้งแต่งวดแรกที่สูตรเริ่มเดินนะครับใครสนใจสูตรนี้มาลองคำนวณเทียบดูครับ วิธีคิดสำหรับสูตรหน่วยบน แบบสามตัวเดินดีใช้หลักแสนบวกกันสองครั้งครับบวกกับหลักร้อยบน บวกกับหลักสิบล่างหน่วยล่างบวกกับหลักสิบครั้งที่หนึ่ง นำบวกด้วยหนึ่งคงที่อีกครั้งครับสองบวกเป็นแปดบวกหกสิบสี่สิบห้าสิบเจ็ดสิบแปด บวกก็ได้แปดบวกไปสามบวกบวกไปห้าแต้มครับได้สามสามแล้วไป สามแต้มครับเป็นหก งวดแรกครับสำหรับสูตรนี้ทำได้แปดสามหกดีที่หลักหน่วยครับผลออก แปดหกสาม ในงวดแรกมาครบสามตัวเลยครับแต่สูตรนี้จะนี่ไม่หลักหน่วยครับ ดินแปดสามหกเลขที่มาหลักหน่วยเลขสามครับ ต่อมาดูงวดที่สองครับ ผลออกในงวดที่สองคือสองศูนย์เก้าครับนำที่ได้ออกไปงวดที่มาตั้งคำนวณดูนะครับ วิธีคิดใช้หลักแสนบวกกันสองครั้งหลักร้อยบวกกันสองครั้งบวกกับสิบหน่วยแรกบวกกับหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกด้วยหนึ่งคงที่ครั้งหกบวกสองเป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้าสิบแปดสิบเก้าบวกกันได้เก้า สี่เจ็ด ผลออกสอง ศูนย์เก้า เลขที่มาหลักหน่วยคือเก้า ต่อมาครับงวดที่สามครับ นำเลขออกไปงวดนี้มาตั้งคำนวณเทียบดูครับ วิธีคิดใช้หลักแสนบวกกันสองครั้งหลักร้อยบวกกันสองครั้งบวกกับสิบหน่วยแรกบวกกับหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกด้วยหนึ่งคงที่ครั้งสี่บวกสี่เป็นแปดครับแปดบวกห้าสิบสามสิบสี่สิบแปดสิบเก้าก็ได้เก้า สี่เจ็ด ผลผลออกเจ็ดเจ็ดเก้าครับ เลขที่มาหลักหน่วยคือเก้า ต่อมาครับงวดที่สี่ งวดที่สี่ผลออกเจ็ดศูนย์ศูนย์ครับนำเลขออกไปงวดนี้มาตั้งคำนวณเทียบดูครับ วิธีคิดก็นำหลักแสนบวกกันสองครั้งครับหลักร้อยบวกกันสองครั้งบวกกับสิบหน่วยแรก บวกกับหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกด้วยหนึ่งคงที่อีกครั้งครับหกบวกสี่เป็นสิบ สิบสองบวกสามสิบห้ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองบวกกันได้สองเจ็ดศูนย์ ผลออกเจ็ดศูนย์ศูนย์ ต่อมาก็จะเป็นงวดที่ห้างวดในงวดนั้นออกสามเจ็ดเจ็ด นำเลขไปงวดนี้มาตั้งคำนวณดูครับ สูตรนี้ใช้หลักแสนบวกกันสองครั้งหลักร้อยบวกกันสองครั้งบวกกับสิบหน่วยแรกบวกกับหลักสิบครั้งที่หนึ่ง บวกด้วยหนึ่งคงที่สี่บวกห้าเป็นเก้าสิบสิบแปดสิบเก้าบวกกันได้เก้าสี่เจ็ด เลขออก สามเจ็ดเจ็ด ต่อมาก็จะเป็นงวดที่ หก ผลออกในงวดที่หกคือ แปดเก้าสี่ครับลองนำที่ออกไปงวดนี้มาตั้งดูกันครับ ใช้หลักแสนบวกกันสองครั้งบวกกับหลักร้อยบวกกันสองครั้งบวกกับสิบหน่วยแรกบวกกับหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกด้วยหนึ่งคงที่ หกบวกสิบสองสิบเจ็ดยี่สิบสามยี่สิบสี่บวกกันได้สี่เก้าสอง ผลออกแปดเก้าสี่ ถูกเป็นหกงวดต่อมาก็จะเป็นงวดที่เจ็ดนำเลขไปงวดนี้มาตั้งคำนวณเทียบดูครับ วิธีคิดใช้หลักแสนบวกกันสองครั้ง หลักร้อยก็บวกกันสองครั้ง บวกกับสิบหน่วยล่าง บวกด้วยหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกกับหนึ่งคงที่หกบวกสิบสอง สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า บวกกันได้ห้าศูนย์สามครับ งวดที่เจ็ด ผลออกห้า หกสาม ทำได้ห้าศูนย์สามแล้วออกห้าสาม เลขที่มาคือสามครับ ถูกเป็นเจ็ดงวด งวดต่อมาก็จะเป็นงวดที่แปดครับ นำที่เราเอาไปงวดนี้มาตั้งดูนะครับ สูตรนี้วิธีคิดใช้หลักแสนบวกกันสองครั้งครับ หลักร้อยบวกกันสองครั้ง บวกกับสิบหน่วยล่าง บวกกับหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกด้วยหนึ่งคงที่ สี่บวกสามเป็นเจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกกับสิบแปด สิบเก้า บวกกันได้เก้า สี่ เจ็ด นี่คือหลักหน่วยที่ได้ในงวดที่แปด งวดนั้นออก หก แปด เจ็ด เข้าตัวที่สามมาที่หลักหน่วยครับ ต่อมาก็จะเป็นงวดที่เก้าครับ งวดที่เก้า งวดนั้นผลออกสองสองเจ็ด นำที่เรางวดนี้มันตั้งดูครับ วิธีคิดใช้หลักแสนบวกกันสองครั้งครับ หลักร้อยก็บวกกันสองครั้ง บวกกับสิบหน่วยล่างครับ บวกกับหลักสิบครั้งที่หนึ่ง บวกด้วยหนึ่งคงที่อีกครั้ง สองบวกสองเป็นสี่ บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหก สิบสาม สิบหก สิบเจ็ด บวกกันได้เจ็ด สอง ห้า ครับ นี่คือผลลัพธ์ที่ทำได้ ในงวดที่เก้า ผลออกสองสองเจ็ด มาที่ตัวแรกครับ เข้าหลักหน่วยครับ งวดต่อมาก็จะเป็นงวดที่สิบ ในงวดที่ออกจากสองสองเจ็ดผลออกสามแปดแปดครับ ลองนำที่ออกเป็นงวดที่มันตั้งคำนวณเทียบดูครับ สูตรนี้วิธีคิดใช้หลักแสนบวกกันสองครั้งครับ หลักร้อยก็บวกกันสองครั้ง บวกด้วยหลักสิบหน่วยล่างบวกกับหลักสิบครั้งที่หนึ่งแล้วก็บวกด้วยหนึ่งคงที่อีกครั้งครับ นำสี่บวกสี่ได้เท่ากับแปด แปดบวกกับสิบหกบวกห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามบวกกันได้สาม แปด หนึ่งครับเด่นที่หลักหน่วยผลออกสาม แปด แปด ถูกเป็นสิบงวด ต่อมาดูงวดที่สิบเอ็ดที่ผ่านมาครับสูตรนี้ งวดที่สิบเอ็ด ผลออกสามศูนย์เก้าครับนำเลขออกไปงวดนี้มาตั้งคำนวณเทียบดูครับ หลักแสนบวกกันสองครั้งครับหลักร้อยบวกกันสองครั้งบวกกับสิบหน่วยแรงบวกกับหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกที่หนึ่งคงที่สี่บวกสิบสิบหกสิบแปดสิบเก้าบวกกันได้เก้าสี่เจ็ดนี่คือผลลัพธ์ที่ได้ในงวดที่สิบเอ็ด ผลออกสามศูนย์เก้าครับ เลขเด่นนี้มาหลักหน่วยคือเลขเก้า สูตรนี้เดินมาแล้วสิบเอ็ดงวดนะครับงวดนี้จะเป็นงวดที่สิบสอง นะครับ สูตรนี้วิธีคิดใช้หลักแสนบวกกันสองครั้งหลักร้อยบวกกันสองครั้งบวกกับสิบหน่วยล้านบวกกับหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกที่หนึ่งคงที่สี่บวกสิบสิบแปด บวกเจ็ดยี่สิบห้ายี่สิบหกงวดนี้บวกกันได้หกหนึ่งสี่ เด่นที่หลักหน่วยครับ วันนี้เป็นงวดที่สิบสอง นะครับคำนวณได้หก หนึ่งสี่ นี่คือหลักหน่วยงวดนี้ครับ ส่วนสูตรหลักหน่วยแบบห้าตัว ใครตามอยู่มาดูกันครับสูตรนี้ เด่นห้าตัวที่หลักหน่วยครับงวดไหมงวดนี้ครับ เด่นที่ หนึ่ง หกเจ็ด สอง สี่ครับงวดนี้หลักหน่วยแบบห้าตัว เด่นที่หนึ่งหกเจ็ดสองสี่นี่คือผลลัพธ์ที่ได้งวดที่แล้วเก้ามาหลักหน่วยครับ งวดนี้ครับ หลักหน่วยแบบห้าตัวถ้ามาเทียบกับสูตรสามตัวงวดนี้ชนที่ หนึ่งหกสี่ นะครับสองสูตรชนที่ สามเลขนี้ครับหนึ่งหก สี่ ก็ชนกันสองสูตรงวดนี้นะครับ ท่านผู้ชมลองนำไปใช้นะครับนี่คือสูตรปักหลัก หน่วยบนสถิติสิบเอ็ดงวดติดนะครับ งวดนี้ครับเด่นหกหนึ่งสี่ที่หลักหน่วยครับ คลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ